มาออกแล้ว
ขณะนี้มาร์คนอฟ
ขณะนี้มาร์คนอฟเลอร์เป็นตัวนำ
ขณะนี้
ที่ป้ายสี่
อุดรผ่าน
หนุ่มอุดรผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
ขึ้นมาเป็น มาร์คนอฟเลอร์ที่สอง
มาร์คนอฟเลอร์ที่สอง
ฝั่งโค้ง
หนุ่มฝั่งโขงที่สาม
ขณะนี้
ที่ป้ายสาม
หนุ่มอุดร
หนุ่มอุดรเป็นตัวนำ หนุ่มฝั่งโขงที่สอง
มาร์คนอฟเลอร์
มาร์คนอฟเลอร์ที่สาม
ต่อไปเป็นน้องพานเงิน
ต่อไปเป็นน้องพานเงินและเทพโยธิน ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง หนุ่มอุดรยังคงเป็นตัวนำ
ขณะ
ขณะนี้หนุ่มฝั่งโขงผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำหนุ่มอุดรที่สองมาร์คนอฟเลอร์ที่สามที่ป้าย9หนุ่มฝั่งโขงยังคงเป็นตัวนำหนุ่มอุดรที่สอง มาร์คนอฟเลอร์ที่สาม หนุ่มฝั่งโขงเป็นตัวนำมาร์คนอฟเลอร์ที่สอง
413 415
4 1 5 3